Na na na, I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy. Oh, so happy.
ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นเจ้านอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูจูนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาจินตคณิตค่ะ วันนี้คุณครูจูนจะพาเด็กๆมานับเลขหนึ่งถึงเลขเก้าสิบเก้านะคะ อ่า เลขหนึ่งถึงเลขเก้าสิบเก้านะคะ ข้างไหนแทนหลักหน่วยข้างไหนแทนหลักสิบเด็กๆจำได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูจูนจะทบทวนนะคะ ข้างขวาอยู่ไหนเอ่ย ยกมือขวาขึ้นค่ะ ข้างขวาจะแทนด้วยหลักหน่วยนะคะ ส่วนข้างซ้าย ยกมือซ้ายขึ้นค่ะ ข้างซ้ายจะแทนหลักสิบนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วถ้าเตรียม พร้อมเซตศูนย์ หนึ่งถึงเก้าสิบเก้านับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าลืมม้วน หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสอง มีหนึ่งกับสอง สิบสาม มีหนึ่งกับสาม สิบสี่ มีหนึ่งกับสี่ สิบห้า อย่าลืมม้วนมีหนึ่งกับห้า สิบหก มีหนึ่งกับหก สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด สิบแปด มีหนึ่งกับแปด สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า ยี่สิบ มีสองกับศูนย์ ยี่สิบเอ็ด มีสองกับหนึ่ง ยี่สิบสอง มีสองกับสอง ยี่สิบสาม มีสองกับสาม ยี่สิบสี่ มีสองกับสี่ ยี่สิบห้า อย่าลืมม้วนมีสองกับห้า ยี่สิบหก มีสองกับหก ยี่สิบเจ็ด มีสองกับเจ็ด ยี่สิบแปด มีสองกับแปด ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า สามสิบ มีสามกับศูนย์ สามสิบเอ็ด มีสามกับหนึ่ง สามสิบสอง มีสามกับสอง สามสิบสาม มีสามกับสาม สามสิบสี่ มีสามกับสี่ สามสิบห้า อย่าลืมม้วนมีสามกับห้า สามสิบหก มีสามกับหก สามสิบเจ็ด มีสามกับเจ็ด สามสิบแปด มีสามกับแปด สามสิบเก้า มีสามกับเก้า สี่สิบ มีสี่กับศูนย์ สี่สิบเอ็ดมีสี่กับหนึ่ง สี่สิบสองมีสี่กับสอง สี่สิบสามมีสี่กับสาม สี่สิบสี่มีสี่กับสี่ สี่สิบห้าอย่าลืมม้วนมีสี่กับห้า สี่สิบหกมีสี่กับหก สี่สิบเจ็ดมีสี่กับเจ็ด สี่สิบแปดมีสี่กับแปด สี่สิบเก้ามีสี่กับเก้า ห้าสิบมีห้ากับศูนย์ ห้าสิบเอ็ดมีห้ากับหนึ่ง ห้าสิบสองมีห้ากับสอง ห้าสิบสามมีห้ากับสาม ห้าสิบสี่มีห้ากับสี่ ห้าสิบห้าอย่าลืมม้วนมีห้ากับห้า ห้าสิบหกมีห้ากับหก ห้าสิบเจ็ดมีห้ากับเจ็ด ห้าสิบแปดมีห้ากับแปด ห้าสิบเก้ามีห้ากับเก้า หกสิบมีหกกับศูนย์ หกสิบเอ็ดมีหกกับหนึ่ง หกสิบสองมีหกกับสอง หกสิบสามมีหกกับสาม หกสิบสี่มีหกกับสี่ หกสิบห้าอย่าลืมม้วนมีหกกับห้า หกสิบหกมีหกกับหก หกสิบเจ็ดมีหกกับเจ็ด หกสิบแปดมีหกกับแปด หกสิบเก้ามีหกกับเก้า เจ็ดสิบมีเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดสิบเอ็ดมีเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดสิบสองมีเจ็ดกับสอง เจ็ดสิบสามมีเจ็ดกับสาม เจ็ดสิบสี่มีเจ็ดกับสี่ เจ็ดสิบห้าอย่าลืมม้วนมีเจ็ดกับห้า เจ็ดสิบหกมีเจ็ดกับหก เจ็ดสิบเจ็ดมีเจ็ดกับเจ็ด เจ็ดสิบแปดมีเจ็ดกับแปด เจ็ดสิบเก้ามีเจ็ดกับเก้า แปดสิบมีแปดกับศูนย์ แปดสิบเอ็ดมีแปดกับหนึ่ง แปดสิบสองมีแปดกับสอง แปดสิบสามมีแปดกับสาม แปดสิบสี่มีแปดกับสี่ แปดสิบห้าอย่าลืมม้วนมีแปดกับห้า แปดสิบหกมีแปดกับหก แปดสิบเจ็ดมีแปดกับเจ็ด แปดสิบแปดมีแปดกับแปด แปดสิบเก้ามีแปดกับเก้า เก้าสิบมีเก้ากับศูนย์ เก้าสิบเอ็ดมีเก้ากับหนึ่ง เก้าสิบสองมีเก้ากับสอง เก้าสิบสามมีเก้ากับสาม เก้าสิบสี่มีเก้ากับสี่ เก้าสิบห้าอย่าลืมม้วนมีเก้ากับห้า เก้าสิบหกมีเก้ากับหก เก้าสิบเจ็ดมีเก้ากับเจ็ด เก้าสิบแปดมีเก้ากับแปด เก้าสิบเก้ามีเก้ากับเก้า อ่าสะบัดมือค่ะ สะบัดแรงๆเลยนะคะ โอเค เรานับเลขหนึ่งถึงเก้าสิบเก้าได้แล้วนะคะ คุณครูจูนฝากเด็กๆนะคะ ฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้จินตคณิตง่ายนิดเดียวนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำไม่ทันนะคะ สามารถเปิดคลิปย้อนกลับไปดูนะคะ ตอนที่นับเลขหนึ่งถึงเก้าสิบเก้าว่าเรานับยังไงนะคะ แล้วเด็กๆฝึกนับนะคะ อ่าทีนี้การบ้านนะคะ เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกนับเลขหนึ่งถึงเลขเก้าสิบเก้านะคะ แล้วอย่าลืม ถ้านับได้แล้วนะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งมาทางไลน์กลุ่ม ให้คุณครูจูนได้ชม ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจูนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Hey!
Na na na, I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.